สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องหมดทุกคนทุกคนคือเก่าพี่น้อง
มันให้คอยโอนเงิน
มาพบกับช่อง
ลอย
บ่าวยม channel อีกแล้วพี่น้อง
อีนาง
บ่ว่าทางไกลทางไกลเด้อพี่น้อง
มีนา
ภายในประเทศหรือว่าต่างประเทศพี่น้อง
โอนเงินกับพ่อ
สบายดีเมิดทุกคนคือเก่าพี่น้อง
ลองติดตาม
ใบต้มเนื้อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ ต้มแซ่บเด้อ ต้มแซ่บเนื้อพี่น้องต้มเครื่องใน โอ้ยแซ่บๆเลยมื้อนี้ ขมอำลำพี่น้องเอ้ย
เออให้เขาโอนมาแล้ว
ขาดบ่ได้พี่น้องข้าวเหนียวคือเก่าตีบบักใหญ่ มาแซ่บๆเหมือนกัน ว่าอะไรอาหารพี่น้อง เด้อมาเด้อ เป็นต้มแซ่บนี่ ลองคอกันพี่น้อง ขม ขมคัก
ได้แล้วบ่ โอ้ย ลุกแล้วตัวเล็ก
อืม
พี่ได้เนี่ยจะพี่ได้
ว่ากินหัว
ไม่สาร
ตาย กินเลย ด้วย
เออสุกแล้วร้อย
เออสุกแล้วมันหวานน่ะดิมัน เดี๋ยวได้
มันสิเป็นหมาโอ้
ขมคักพี่น้อง
แล้วว่าเจ้าว่าทุเรียนนี่
ได้พี่หาไปจะมากิน
ว่าทุเรียนที่จะตาย เออ
เห็นแล้วบ่เห็นแล้วบ่ เจ้าอย่าเก่งกับมัน เก่งกับไผบ่เก่ง
เอาไปเลย
ขมคักพี่น้อง
ก็เจ็บ เอียนทำ
เป็นไงลอย บอกว่าอยู่นี่เอาว่าพ่อกินเหรอพ่อกินก็ว่าแค่กินแค่หาอยากเฉย
แบบว่า
เปื่อยๆพี่น้อง
เออสดน้ำแข็ง
โอ้คักพี่น้องคัก
มันแหลนมันจัง
บ่สบายดีบ่ได้พี่น้องเอ้ย บ่มีเงิน
เบิกเงินเดือนที่ล่ะ
กินยังไง
ต้มอึ่ง
ไปไล่สดให้
อ๋อเสร็จบ่
กินน้ำลาย
เบิ้งสิดีท้อง มันสิลมมา
จักคนมาแต่ไสพี่น้องเอ้ยเมื่อกี้นี้
เห็นงัวคอยอยู่บ่
โอ้ว่าจ้องเถื่อพี่น้องจักมาแต่ไส่
บ บ่แม่นต้มงัวคอยบ่นี่ บอกป้ากับบ่มีเนาะ
เบิ่งคอยกินเบิ่งว่าสิงัวคอยอลีว่าสิ
เบิ้งคอยสิเบิ้งบ่แม่นคางัวคอยบ่จักนี่ฮะ
ชี้มือ
โอ้พี่น้องมาเด้อมาเด้อ โอ้ยเราแนมพี่น้องเอ้ยสดคำใหญ่หลาย ปอดพี่น้องปอดปอดปอด อื้อหือ อื้อหือ
แม่นบ่
คำที่สองในไทยบ่ มันบ่อยากได้กินไม่ได้นะ มันต้องซองช้ำคำบ่ได้ โอ้ยเจ็บท้องเลย
โอ้ย มากินข้าวใหม่กันอย่าง
โอ้เอาออกดึงออกมาซ้อนใหม่ฮะ
มันดึงอยู่ใหญ่มัน มาเลยเพิ่นอันนี้เองสั่งให้เอง มักง่าย มันให้ได้มาเลยไปเห็ดของมัน โอ้ยโอ้ยกิน
อืม
นัวดีบ่วะ
พี่ยังนี่จะเป็นพี่ช้างใหญ่เบิ้งจะเอาออกให้เอานี่
ไม่บ่ได้นอน ไม่บ่ได้
อันนี้นี่
จักคนมาไทยพี่น้องเอ้ยลงทางมา
ได้เอ้ยเอาเลยไปแทงตัวนี้ไปแทงตัวนี้เลย จิ้มหลังน่ะ เบิ้งตาเบิ้งตาเบิ้งตาเบิ้ง นอน กลัวบอกเลยกลัว ตาหำมัน สวัสดีครับครูทำงานที่รออยู่ดิ สวัสดีครับครูทำไม ยาบอกได้กลัว เออ ตาหำมัน ยาบอกเลย มันก็แสบแบบนี้ได้ทุเรียนแสบได้จ้ะ มีแล้วความแสบ
เอาไว้เอาไว้หน่อยจะหน่อย น้องน้ำมันก็กิน
นางกิน
เดี๋ยวไปกินเลย
ไม่ได้กินให้ลูกมากิน
มีเรื่องพี่น้องเนาะ
จับตัวจะกินมากไปเศร้าเอาเลยเดี๋ยวใหญ่
รับคลิปนี้จบไปทันมีพี่น้อง ไป
เพิ่นซื้อก่อนข่อยได้
สบายดี
เพิ่นซื้อคนเดียว